กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันด้วยนะครับ อยู่กับผมสกดทีวี ดี วี ดี ซี ดี นะฮะและในวันนี้นะครับเราจะ มาเล่นเกม Headshot นะครับก่อนอื่นสิ่งใดนะก่อนจะไปเล่นเกมนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใจดีผู้ใจบุญเวฟออนทีวีนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับที่โปรโมทช่องให้ผมโอเค ผมจะเล่น Headshot นี้นะเป็นด่านๆไปแล้วค่อย เอาละว่าเราจะทำภารกิจด้วยดวล พี เค ด้วยนะแต่ตอนนี้ เราทำเกี่ยวกับเนื้อเรื่องก่อนนะครับอ่าไป เสียงเบาไปไหม
แตะที่ชุดแพทย์
แผนที่ชุดแพทย์ ได้เลยนะ
เลือกพกพาชุดแพทย์
เดี๋ยวพวกพาชุดแพทย์ ไปกันเลย ไปกันเลยนะ ฉันชื่อมิ้นท์น่ะ go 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 แล้วไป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  ไปไปไป อุ้ยมาแล้วไปแล้วหนึ่งตัวครับ รอแล้วหนึ่งอ่ะ รอแล้วหนึ่งอ่ะ หัวแตกหัวแตก หัวแตกไหมเดี๋ยวไอ้นี่ไอ้ลอยนี่เลย เอ้ย หืมไม่ไง เอ้ากำลังจะยิงเลยเอ็นเอ้ย เอายังไงอ่ะ เอายังไงอ่ะ ขา ทำไมต้องกระตุกอย่างนั้นทำไมจะอุ๊ยโอ้ อืม headshot headshot นี่ก็ โอ้ย ปาช้างระเบิดอ่ะ headshot headshot ไอ้เจ้าซินมาจากไหนวะ มันก็ปาจังเลยพ่อรวยระพ่อคุณรวยระเบิดนะครับ รวยระเบิดไอ้เจ้าซิน
ฉันถูกยิง
เอ้ยฉันพูดจริง อะไรนักหนาฉันถูกยิง โอ้ยิงยังกับพระเอก เอ้ย
ไปต่อกันเลย
ไปต่อกันเลย จบ ภารกิจสำเร็จ อือหือยอดเลย ว้าว ก็ไปโหลดกันมาเล่นได้นะครับ Headshot สงครามปืนเดือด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 ปะวะสงครามปืนเดือดนะครับ ไปโหลดกันได้สนุก
แตะเพื่อซื้อ อาร์ พี
กัน
เลือกพกพา อาร์พีจี
เลือกพกพาอาวุธนี้ ไป เกมมันก็สนุกดีนะว่าสนุกอะยิ่งดวล พี เค ยิ่งสนุกใหญ่เลยแต่ว่าตอนนี้ผมยังดวล พี เค ไม่ได้เพราะยังไม่ผ่านด่านสองด่านสามมั้ง ยิงกาดมั่วหมด อืม อืม มิ้นต่อเนื่อง มิ้นที่ได้ฉายาว่าสังขารต่อเนื่อง เฮ้ย
ศัตรูได้ส่งเฮลิคอปเตอร์ขนส่งมา
โอ้โหไม่มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย
ช่วยส่งกำลังเสริมเร็ว
วันหลังไม่เอา ยู เอฟ โอ มาเลยล่ะครับ จากการสักที โอ้ยอยู่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา พร้อมหน้าพร้อมตา พร้อมหน้าพร้อมตา อุ๊ยต้องสไนด์แล้วงี้ ไม่ทนแล้ว อือหือ นี่นี่นี่เห็นหัวนี่ไหมครับ แปกหนึ่งดอกค่ะ อันนี้นี่นี่อันนี้อันนี้โดนโดนสองดอกค่ะ โอ้ย ยิงเก่งนะ
เก็บไปหนึ่ง
แบกไว้เอา โอ้ยเอาซะเลือดไหลเลย ไม่ไหวแล้ว บูมระเบิดไปเลยละกัน ผมไม่ไหวแล้ว เพิ่มเพิ่มชีวิตซะหน่อย อืมมาสิมา เอ้ย อ้าว
ไปหนึ่ง
เยี่ยมไปเลย
เย่ เยี่ยมไปเลยโอ้ทำไมเสียงหล่อเนาะ นี่ใช่พระเอกในเรื่องเกาหลีหรือเปล่าชีวิตนี้เพื่อชาติรักนี้เพื่อเธอมันชื่ออะไรนะหมอคังแหยงวะ คังแหยงหรืออะไรวะ เอ่อผู้กองผู้กองผู้กองอะไรวะจำไม่ได้แล้วอะ บทที่หนึ่งเปิดตัว
เป็นการรบที่สุดยอดจริงๆพวกเราได้ขับไล่กองกำลังคอบราออกจากทะเลทรายแล้ว
จริงเหรอ
เรื่องกล้วยๆไปกันเลย
โอ้โหกล้วยกล้วย <laughs> กล้วยกล้วยเลยเหรอ
ยินดีด้วย คุณได้ปลดล็อกโหมด Challenge
ครับครับ ผมอยากปลดมอดโดดโหมดโดนโหมด พี เค อะ ช่างมันนะ เขาให้ทำอะไรเราทำไป ตอนนี้ challenge อะไรวะ go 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 เอาเมื่อไหร่เฮ้ย คุณสามารถรับแต้มเกียรติยศใน พี เค
ทีมเข้าประจำตำแหน่งพร้อมต่อสู้
อะไรวะพูดอะไรวะไม่เข้าใจวะ กัปตันกัปตันพูดอะไรเอาใหม่ดิ อุ้ยนี่รอบนี้อู้ อู้ อู้ อือนมแตก นมแตกแล้วมั้งป่านเนี้ยซิลิโคนไม่ลงไม่เหลือแล้ว หมอเราไม่ดี อืมคนนี้ก็ใช้ได้ คนนี้ก็ใช้ เฮ้ยไอ้มายิงคนนะไม่ได้มาดูนม เอาไงล่ะ มันมีเพิ่มชีวิตเว้ย อุ้ย อุ้ย
ศพ
เอา เสร็จแล้ววะเอายังยังเหลือเว้ย อุ้ย อุ้ยโอ้โหดูนี่สิอืมซิลิโคนแตก เอา อันนี้ก็ยิงจังไม่สนใจพวกเองเว้ย อืม อืมจะซอส อืมอืมมา เฮ้ย เติมกระสุนแล้วจ้าอุ้ยอุ้ย
มาอีกศพ
อุ้ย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 ซิลิโคนแตก แหมวุฒิศักดิ์หรือเปล่าเนี่ย สงสัยจะวุฒิศักดิ์นะ โอ้ทำไมอยู่ใกล้อย่างเงี้ยตัวเธอ อยู่ใกล้กันดีๆตัวเธอโอ้ย อ้าว
ไปหนึ่ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเคลียร์กับเรื่องที่เก็บข้อมูลนะขอยิงต้น โอ้โหเสียงร้องมันแบบ
ทหารทุกคน เตรียมพร้อมปะทะ
เดี๋ยวมาปะ อุ้ยอุ้ย Assassin's Creed Assassin's Creed แล้วมัน เพิ่มชีวิตอะไรบ่อยๆวะ อือหือ นี่แม่ง impossible ป่ะเนี่ย Mission Impossible หน้าแตกไหมล่ะเฮ้ย บอสมาแล้ว เอาไงดีวะ บอส อ้าว
ฉันถูกยิง
อะไรวะ เฮ้ยกูทำอะไรผิด โอเคช่างมันนะครับไป เมื่อกี้โดน snipe ด้วย สงสัยโดนเอ็กซ์ตินเอ็กซ์ตินเอ็กซ์คลินเอ็กซ์คลินิก Assassin's Creed แน่ๆเลย เอาเป็นว่าช่าง ช่างมัน ผมไปลุยละ ลุยกับภารกิจดีกว่า เอาไปไป บทที่สองมังกรเหนือน้ำ
พวกคอบร้ากำลังทำข้อตกลงซื้อขายยุทโธปกรณ์ที่ท่าเรือ นักธุรกิจที่เขาติดต่อด้วยคือมิสเตอร์เจ เขาเป็นพ่อค้าอาวุธเถื่อนที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป ผมกับเขามีความแค้นส่วนตัวต้องเคลียร์กัน
ข้อมูลแสดงให้เห็นว่าแบล็คไพทอนหมายเลขสามของคอบราเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการส่งมอบนี้
ระเบิดจำนวนมากถูกเก็บไว้ในเรือบรรทุกสินค้า เราต้องทำทุกวิถีทางไม่ให้มันระเบิด
โอเคจัดไปครับพ่อแม่พี่น้อง ต้องทำทุกวิถีทางให้มันไม่ระเบิดนะครับ ไหนวะ ไม่เห็นมีอะไรไม่จะระเบิดเลยวิเรื่องอะไรสิ
นี่คือทหารจู่โจม
ทหารจู่โจม
ปืนกลหนักที่พวกเขาใช้สามารถทำลาย้ที่กำบัง
ทำไมอ่ะอุ้ย แลมโบ พี่ผมเล่นเกมพี่มาตลอดเลยรู้เปล่า
ง่ายดาย
เอาไงล่ะเอาไงล่ะ อย่าเข้ามาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยทำไมโหดจังอะเธอ โหดจังวะ โหมันโหดมากครับเออ มาแกะ แลมโบ ไม่ทนกับมึงนะ ไปหนึ่ง แลมโบ ต่อเนื่องไหมล่ะ โอ้เกลียดแลมโบมากเลยตอนนี้ หัวนม อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวลงดิลง หัวแตก head shot เฮ้ย หัวแตกเออไม่แตกเหรอ โอ้หัวแตก head shot สมชื่อเกมจริงเลย โอ๊ยโอ้โหแต่ละคนทำไมมันโหดจังวะ ไปละไปที่อื่นดีกว่า หำ อืมตรงนี้นะใหญ่แล้วล่ะ แตกแล้วป่านนี้ ไข่แตก head shot
ไปต่อกันเลย
ไปต่อกันเลย yes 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 อืมเกมมันสนุกนะบางทีเออสนุกมากๆเลย นะกูก็รับรางวัลแล้วนี่หว่าอะไรเนี่ยเออ โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอลากิจวัตรนะทุยลาคลิปกันเท่านี้นะครับอย่าลืม อยากเห็นภารกิจต่อไปนะครับกด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ต่อไปนี้นะครับและกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยว่ารายการนี้ สนุกยังไงนะแล้วก็เม้นด้านล่างด้วยนะว่าควรจะปรับปรุงอะไรอะไรยังไงหรือชมหรือจะด่าก็ได้นะแต่ไม่ต้องแรงนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ อะไรนะ